เรียนคณะกรรมการประเมินผลงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 กระผม นายธนวัฒน์ จรรย์เสงี่ยม ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดศรีสว่าง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 4 วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ วุฒิการศึกษาสูงสุด ปริญญาโท สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษาจนถึงปัจจุบันรวมระยะเวลา 12 ปี โดยไม่เคยถูกลงโทษทางวินัยตั้งแต่รับราชการ โรงเรียนวัดศรีสว่างเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาที่ผ่านการรับรองมาตรฐานจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษารอบที่ 4 โดยมีผลการประเมินอยู่ในระดับดีมาก ทั้งการศึกษาปฐมวัยและการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวัดศรีสว่างเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 200 คน มีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน กระผมใคร่ขออนุญาตนำเสนอผลการปฏิบัติงาน เพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ระดับชาติครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมประเภทขยายโอกาสทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขนาดเล็ก ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยม ตามองค์ประกอบดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่ 1 ด้านคุณภาพผู้เรียนตัวชี้วัดที่ 1 ความสามารถในการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนในรอบปีที่แล้ว ผู้เรียนมีผลคะแนนจากการประเมินการอ่านและการเขียนของนักเรียนชั้นป.1 ถึงชั้นม.3 ปีการศึกษา 2564 ของโรงเรียนวัดศรีสว่าง โดยมีผลการอ่านของนักเรียนอยู่ในระดับดีขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ 89.55 ผลการเขียนของนักเรียนอยู่ในระดับดีขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ 88.05 เป็นผลมาจากโรงเรียนวัดศรีสว่างมีกระบวนการพัฒนาผู้เรียนที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมทักษะการสื่อสารให้แก่ผู้เรียนส่งผลให้ผู้เรียนมีผลการทดสอบระดับชาติ RT NT และ O-NET สูงกว่าระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2 ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดเป็นทำเป็น โรงเรียนวัดศรีสว่างมีผลการประเมินสมรรถนะของผู้เรียนทั้ง 5 ตัวชี้วัดอยู่ในระดับดีเยี่ยมร้อยละ 94.15 โรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนาให้ผู้เรียนคิดเป็นทำเป็น มีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นกระบวนการคิดเป็นทำเป็น สอดแทรกทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 3 ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบ O-NET ผู้เรียนของโรงเรียนวัดศรีสว่างมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าระดับประเทศ ตัวชี้วัดที่ 4 ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 8 ประการ ปีการศึกษา 2563 ผู้เรียนมีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน ผลการประเมินในระดับดีเยี่ยมร้อยละ 99 อันเป็นผลมาจากการพัฒนารูปแบบการบริหารโรงเรียนคุณธรรมจริยธรรม โดยใช้สเต็ป G โมเดลศรีสว่าง ในการขับเคลื่อนคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตัวชี้วัดที่ 5 ผู้เรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขันทางวิชาการจากสถาบันต่างๆ ผลจากการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมจริยธรรมสำหรับนักเรียนโรงเรียนวัดศรีสว่างทำให้นักเรียนโรงเรียนวัดศรีสว่างได้รับรางวัลนักเรียนพระราชทาน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนักเรียนยังได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการประกวดโครงงานคุณธรรมจริยธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน องค์ประกอบที่ 2 ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยม ตัวชี้วัดที่ 1 ความเป็นมาของนวัตกรรม จากพระราชกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่ต้องการให้ผู้เรียนเป็นเด็กดี ข้าพเจ้าในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา จึงได้ตระหนักและเห็นความสำคัญในการพัฒนาให้นักเรียนเป็นเด็กดี เด็กเก่ง และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้ตามปกติสุข จึงได้ออกแบบ พัฒนารูปแบบการบริหารโรงเรียนคุณธรรมจริยธรรมสำหรับนักเรียนโรงเรียนวัดศรีสว่าง ตัวชี้วัดที่ 2 การออกแบบนวัตกรรม มีขั้นตอนดำเนินงาน 2 ขั้นตอนใหญ่ๆ ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 มีการสำรวจสภาพปัญหาก่อนการพัฒนา ขั้นตอนที่ 2 การออกแบบนวัตกรรมเพื่อการพัฒนา ตัวชี้วัดที่ 3 การดำเนินการพัฒนานวัตกรรม ข้าพเจ้าได้นำกระบวนการวิจัย และขั้นตอนในการพัฒนานวัตกรรม มาใช้ดำเนินการพัฒนานวัตกรรม STEP G Model ตัวชี้วัดที่ 4 การมีส่วนร่วมในการพัฒนานวัตกรรม ในการพัฒนารูปแบบการบริหารโรงเรียนคุณธรรมโดยใช้ STEP G Model ตั้งแต่กระบวนการวางแผนกระทั่งการนำไปใช้ในการบริหาร การมีส่วนร่วมของคณะครู ภาคีเครือข่าย ผู้นำชุมชน เป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาและการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม ตัวชี้วัดที่ 5 ผลที่เกิดจากการนำนวัตกรรมไปใช้ ส่งผลกระทบให้สถานศึกษา ผู้บริหาร ครู และนักเรียน ได้รับรางวัลต่างๆ มากมายทั้งระดับประเทศและระดับภูมิภาค และยังได้รับความเชื่อมั่นจากชุมชน ตัวชี้วัดที่ 6 ประโยชน์ของนวัตกรรมในการแก้ปัญหา หรือพัฒนาคุณภาพของกลุ่มเป้าหมาย 1. โรงเรียนได้รูปแบบการบริหารโรงเรียนคุณธรรม 2. สถานศึกษามีการบูรณาการคุณธรรมจริยธรรม สอดแทรกในกลุ่มสาระการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ 3. เกิดความเชื่อมั่นของผู้ปกครอง 4. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนสูงขึ้น ตัวชี้วัดที่ 7 การใช้ทรัพยากรในการพัฒนานวัตกรรม ทรัพยากรในการพัฒนานวัตกรรม STEP G Model จะใช้กระบวนการ 4M Analysis ในการพัฒนานวัตกรรม ตัวชี้วัดที่ 8 การเรียนรู้ร่วมกันในการพัฒนานวัตกรรม 1. STEP G Model ต้องทำทั้งโรงเรียน 2. ทำจากล่างขึ้นบน 3. ทำอย่างมีส่วนร่วม 4. ทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ 5. ทุกคนเต็มใจทำไม่มีการบังคับ ตัวชี้วัดที่ 9 ลักษณะของนวัตกรรมที่นำไปใช้ STEP G Model จะใช้กระบวนการเชิงระบบในการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมจริยธรรม ตัวชี้วัดที่ 10 การยอมรับของนวัตกรรม มีการขยายผลและเผยแพร่ผลการพัฒนานวัตกรรม Step G Model ทั้งในระดับเขตตรวจราชการ และระดับเขตพื้นที่ นอกจากนี้ข้าพเจ้ายังได้เป็นวิทยากรในการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรมจริยธรรมในระดับเขตพื้นที่ กระผมขอจบการนำเสนอผลการปฏิบัติงาน เพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ดระดับชาติ ประเภทรางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดเล็ก ขอขอบคุณครับ